สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว ผมมาร์คครับผม
ผมบีครับผม
อ่ะวันนี้ประเด็นที่เราจะพูดถึงเนี่ย มันเป็นประเด็นซ้ำๆเดิมๆ
มันเอาอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ call center มันเอาอีกแล้ว ครั้งนี้เกิดขึ้นกับคนที่เป็นที่รู้จัก
เรียกได้ว่าเป็นคนที่พวกเรารักอะ
อ่ะก็คือคุณชาล็อตมิสแกรนด์ชุมพรเรื่องราวมันเป็นมายังไง
เหตุเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดธันวาอืมก็คือไม่นานมาเนี้ยอาทิตย์ที่แล้ว
อืมใช่อาทิตย์ที่แล้ว
เหตุเกิดขึ้นประมาณห้าโมงโดยคุณชาลอตเนี่ยเขากำลังขับรถไปทำงาน
อืมอ๋อ โอเค มันก็จะเป็นเขาอยู่คนเดียวในรถ
ใช่ ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะเพราะว่า call center เนี่ยเขาจะเลือกโทรมาตอนที่เราอยู่คนเดียว
คือที่เน้นย้ำประเด็นตรงนี้เพราะว่า call center เขาจะมีโปรโตคอลหรือว่ากรรมวิธีการในการที่เขาจะไปหลอกคนได้
ใช่ ใช่ คือต้องบอกว่า call center เนี่ยเขาจะยิงทีแบบเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนสายเลย
อ่ะมันต้องติดกับสักคนนึงนะ
ใช่ พอติดเนี่ยเขาก็จะโอนไปหาคนที่ทำเรื่องพูดคุย ผมก็ไปฟังคุณชาลอตเขาพูดมานะ เขาก็บอกว่ามันเป็นเบอร์ปกติเลย
อืม
เหมือนเบอร์คนปกติอะที่ไปเปิดใช้งานอะ
คือคือหมายความว่ามันเป็นเบอร์ที่แบบศูนย์เก้าหรือศูนย์แปดอะไรแบบนี้แต่ที่เราคุ้นชินกันเนี่ยมันคือ
ใช่ใช่ บวกหกหก
อ่ามันจะบวกหกหกหรือไม่ก็เป็นบวกอย่างอื่นที่เป็นอาจจะเป็น call center ที่เขาอยู่ต่างประเทศนี้
ใช่คือต้องบอกว่ามีพิรุธมาก คือเบอร์เนี่ยแม่งยาวไปนู่นเลย โดยสาย call center เนี่ยเขาก็โทรเข้ามาแล้วก็แอบอ้างว่าบัญชีของคุณชาลอตเนี่ยถูกเอาไปแอบอ้างแล้วก็เปิดเป็นบัญชีฟอกเงินที่จังหวัดสุรินทร์
เฮ้ย call center นี่เขาโทรมาเนี่ยเขารู้ไหมว่า อันนี้คือคุณชาล็อตออสตินนะ
เดาว่าส่วนใหญ่อะรู้ แต่ว่ามันก็มีคนที่ไม่รู้ เพราะว่ามันต้อง
อ่ะ
ยิงหาคนเยอะมาก เขาไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใคร
โอ้โห ผมอยากไปเป็น call center บ้างเลยได้โทรหาดาราได้โทรหาคนที่ผมชอบ
อ่า โอเค โดยคราวนี้พอเขาโทรมาแล้วเนี่ย คุณชาลอตก็ปฏิเสธว่าอุ้ย ไม่เคย ไม่รู้จักคนชื่อชื่อนี้ที่เอาบัญชีไปแอบอ้าง ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่พี่น้องอะไร
อืมคราวนี้มันเข้าแก๊ปของ call center เลยว่าอ้าวงั้นคราวนี้คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีความที่เป็นคดีใหญ่
อืม เข้าแก๊ปเข้า แก๊ป ใช่ อืม ใช่คุณโดนแอบอ้าง
ก็ได้
อ่า
ใช่ ทีนี้เขาอ้างว่าเป็นคนที่จังหวัดสุรินทร์ทำใช่ไหม
ใช่ ชื่อว่านายศรัทธา
อ๋อของหินเหล็กไฟ
ไม่
อ่ะแต่ถ้าเป็นความเชื่อนี่ก็จะเป็นบอดี้สแลม
อ่า อ่าอ่า
อ่า
โอเค โดยคุณชาลอตเนี่ยเขาก็ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาทุกกรณีเลย โดยทาง call center เนี่ยเขาก็อ้างว่าที่โทรมาเนี่ยคือ ดี เอส ไอ นะ
อ่ะ ดี เอส ไอ นี่คืออะไรเหมือนสายชาร์จงี้ป่ะ
ไม่ใช่นั่น ดี เจ ไอ หรือเปล่า โอเค
โทษโทษโทษโอ้ยเกือบไม่ทัน
โอเคโอเค โอเค โดยทาง call center เนี่ยเขาก็อ้างว่าเป็น ดี เอส ไอ
อันนี้คือ ดี เอส ไอ ย่อมาจากอะไร
กรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยหน้าที่ของเขาหลักๆก็คือเป็นการรับคดีต่อมาจากตำรวจ เป็นคดีที่มีความเสียหายสูงหรือว่ามันแบบซับซ้อนเป็นพิเศษ ดี เอส ไอ ก็เอาไปดูแล
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันเรียกว่าเข้าแก๊ป call center แล้ว แต่ว่า
อืม
หลายๆท่านเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามมาว่า เอ้ย มันก็มีให้เห็นใน Facebook อะไรให้เห็นนี่เออ
เออใช่ไหมเพราะว่าเขามันเป็นวิธีการเดิมที่เราก็เห็นกันมาอยู่แล้วแบบ
ใช่ใช่
ตั้งแต่มี call center ใหม่ๆเลยว่ามันมีการโทรมาแล้วบอกมีคดีอยู่ต่างจังหวัดนะ แล้วก็
อืมอืม
คุณไปได้หรือเปล่า ถ้าคุณไปไม่ได้ เราจัดการให้ได้โดยใช้เงิน
อ่าใช่
อ่า
คืออย่างนี้เพื่อนๆต้องย้อนกลับไปก่อนว่าคุณชาลอตเนี่ยเขาเคยฟ้องเอาความคนที่หมิ่นประมาทเขาในคอมเมนต์ใน Facebook IG อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็คุยกับตำรวจเนี่ยทางโทรศัพท์
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาอ่ะเออก็คิดว่ามันก็คุยทางโทรศัพท์ได้ เพราะตอนนั้นมันเป็นเรื่องจริงไง
อืม
และหลังจากนั้นทาง call center เนี่ยก็บอกให้คุณชาลอตเนี่ยพิสูจน์ตัวเองโดยการโอนเงินมาให้เพื่อจะตรวจสอบเขาเรียกว่าเส้นเงินว่ามาจากไหน
อืมซึ่งอันนี้มันตรวจสอบได้ไหมเอาจริงๆแล้วอะเพราะมันก็เหมือนแบบเข้าบัญชีมาพอโอนไปอีกแล้วมันจะตรวจสอบเงินตรงนี้ได้ยังไงอะ
อืม มันตรวจสอบที่ไปที่มาได้นะจริงๆแล้วถ้าให้ ดี เอส ไอ เขาทำอ่ะอืมว่ามาจากไหนแล้วก็โอนไปไหนอะไรอย่างงี้
อ๋อโอเค
call center เนี่ยก็บอกให้โอนเงินมาทั้งหมดในบัญชีที่มีเลยเพื่อเอามาตรวจสอบทั้งหมดคือ call center เนี่ยคือต้องบอกอย่างนี้ว่าทำตัวเหมือนสรรพากรเลยก็คือแบบ
อืม
ไม่บอกว่ารายได้เท่าไหร่ไม่บอกว่าต้องเสียภาษีเท่าไหร่ให้คุณคิดเอง
อ๋อ <laughs> เป็นข้อเสียของสรรพากรในประเทศแล้วนะ
อ่า อ่าใช่ใช่ โดย
คอลเซ็นเตอร์ก็ใช้วิธีการเดียวกัน
อ่าแต่ว่าคุณชาลอตเนี่ยเขาก็เชื่อไงเขาก็เหมือนแบบให้ดูสลิปให้ดูสมุดบัญชีว่ามีเงินเท่าไหร่ก็คือมีเงินประมาณสี่ล้าน
อืม อ๋อไปถ่ายข้อมูลของตัวเองส่วนตัวที่อยู่ในบัญชีธนาคารเนี่ยให้ดูไปเลย
อ่าใช่ก็คือ ทำตามที่บอกเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยคราวนี้คุณชาลอตเนี่ยเขาก็โอนไปก่อนตู้มหนึ่งเลยสองล้านอืม
อืม
ซึ่งคราวนี้เนี่ยมันก็เหลือสองล้านใช่ไหมเพราะคุณชาลอตเขาโชว์ให้เห็นแล้ว
ถ้าเป็น call center ปกติถ้าเขาไม่เห็นบัญชีเนี่ยเขาก็ได้สองล้านปุ๊บเขาอาจจะไปแล้ว
อ่าเขาไปแล้วอ่าใช่แต่คุณชาลอตดันไปเปิดไงไปเปิดไพ่ให้เขาดูซึ่งคราวนี้เนี่ยพอมันยังมาไม่ครบเนี่ย
อ่า ใช่
เขาก็บังคับให้คุณชาลอตเนี่ย เขาเรียกว่าคอสายค้างไว้เพราะเพราะกลัวว่าถ้าวางไปแล้วไปถามคนอื่นเนี่ยอาจจะเกมได้คุณชาลอตก็จัดการโอนเงินอีกสองล้านไป
อืม อืม
ก็กลายเป็นสี่ล้านเรียกได้ว่าหมดบัญชีเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยช่วงสักประมาณตีสามเนี่ยคุณชาลอตเนี่ยเขาก็โทรหาเลขาเขา
อืม
ให้มาหาที่คอนโดว่าโดนอย่างนี้มันมันมีจริงไหมเพราะว่าต้องบอกว่าไอ้สี่ล้านที่โอนไปเนี่ย มันไม่ได้คืนมาสักทีโดย call center เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยว สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเนี่ยเขาจะตรวจสอบเสร็จแล้วก็จะคืนแล้วก็จะทำให้คุณชาลอตเนี่ยกลายมาเป็นเอ่อกลายมาเป็นเหยื่อไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยโดยคดีเนี่ยมันก็เกิดมาตั้งแต่วันที่เจ็ดก็ต้องบอกว่าเป็นโชคดีของคุณชาลอตมากๆเขาจับคนร้ายได้แล้วที่ชัยภูมิก็ต้องบอกว่าผมสองคนก็ขอแสดงความยินดีกับคุณชาลอตด้วยที่ตามจับได้แต่ว่าได้เงินคืนไหมเนี่ยอันนี้จากที่ผมหามาเนี่ยเขายังไม่ได้บอกชัดว่าได้คืนไหม
อืม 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 อ่าคือจับได้แค่ตัวคนหลอกแหละแต่จับเงินไม่ได้
อ่า แต่อย่างน้อยก็ยังดีว่าอาจจะไปทลายได้บางแก๊ง
ทำไมไอ้วงการการหลอกกันในประเทศไทยวงการมิจฉาชีพเนี่ยเขาถึงเหมือนสามารถหลอกคนได้เรื่อยๆเลยมันเป็นเพราะว่าคนไทยทำไมโดนหลอกง่ายอย่างนี้หรือเปล่า
นั่นสิทำไมมันได้ผลกับคนไทยจังเลยแต่ก่อนอื่นเลยผมขอย้อนกลับไปนิดนึงคือ ผมดูในโหนกระแสเนี่ยมันมีหลายคอมเมนต์มากที่ออกมาในเชิงแบบโจมตีคุณชาลอตอะ
อืม
บางคอมเมนต์นี่ด่าว่าแบบใช้คำว่าโง่เลยนะผมรู้สึกว่าไม่สมควรมากเลยคนที่โดนกระทำผมว่าควรจะให้กำลังใจกันสิบอสณวัฒน์ก็บอกว่าคือคุณชาลอตเนี่ยเขาเป็นโรค
อืม อ่ะ
panic ซึ่งโรค panic เนี่ยมันก็จะอาการมันจะเหมือนแบบเวลาเราถูก
อื ม
trigger หรือว่ากระตุ้นเนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพการตัดสินใจเราเนี่ยมันลดลงอะ
คือเหมือนเหมือนรู้สึกว่าโดนบี้แล้วอ่ะเขาก็เลยตัดสินใจเลยว่าโอนเลย
ใช่ จริงๆมันเป็นกลยุทธ์ call center ด้วยนะเพราะว่ามันเข้าหาคนในจังหวะเร่งรีบให้คนรีบตัดสินใจอ่ะบวกกับคุณชาลอตเป็น panic อีก
อืม อืมมันก็จะหลอกได้ง่ายขึ้นอ่าโอเค
ใช่ใช่เรียกได้ว่ามันเสริมกันหมดเลย
ทีเนี้ยมันกลายเป็นคำถามที่ว่าทำไม คนไทยเราถึงมีการโดนหลอกได้บ่อยขนาดนี้ถี่ขนาดนี้ ผมก็เลยไปลองหาดูเพื่อนๆลองหาดูก็ได้มันจะเป็นตัวเลขที่บอกว่าจริงๆนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเราที่มีเจ็ดสิบล้านคนตอนนี้ครึ่งหนึ่งอ่ะเคยมีประสบการณ์โดน call center โทรมา บีสองเคยโดนบ้างไหม
อ่ะผมเคยโดนคุยเป็นเรื่องเป็นราวเลยเหมือนคุณชาลอตเป๊ะเลยผมอะ
อืม อ่า
ตอนผมอะยังไม่ค่อยมีพวกความรู้เผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตมากนักอืมผมเลยคุยยาวเลย
อืม มาคุยกันต่อในเรื่องของตัวเลข ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยที่โดนมีประสบการณ์โดนหลอกเนี่ยกว่าครึ่งของในนั้นอ่ะคือเคสที่เกิดขึ้นจริงคือหมายถึงว่าเขาเสียหายจริงๆโดนหลอกเงินไปจริงๆทีนี้เพื่อนๆก็อาจจะคิดเหมือนผมว่ามันน่าจะเป็นคนรุ่นเจนเก่าๆ Gen X Baby Boomer อะไรอย่างนี้ที่จะถูกหลอกกันคือว่าตัวเลขที่ออกมาจริงๆแล้วเนี่ย
อื ม
percentage ของมันนะคนที่โดนหลอกเยอะที่สุดเนี่ยคือ Gen Y คือ Gen Y ทำงานวัยประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบต้นขึ้นไปเนี่ย
ก็คือรุ่นน้ารุ่นอาเราเนี่ยแหละ
จริงๆแล้วเรามองว่าเด็ก Gen Z เนี่ยน่าจะมีความรู้เท่าทันเทคโนโลยี
อืมเพราะเราเข้าถึงหมดแล้วอ่ะอืม
รู้ทันมิจฉาชีพ เราสังเกตข่าวได้ตามทั้ง Facebook IG Analyze Sart ก็มีนะครับ
อืม นี่ครับผม
อ่า ที่เรามองว่ามันน่าจะไม่เกิดขึ้นกับเจนเราอะแต่มันก็กลายเป็นว่าเราก็ไม่มีภูมิคุ้มกันจนเราโดนหลอกพอๆกับทั้ง Gen X และ Baby Boomer ไอตัวเลขตรงนี้มันค่อนข้างเป็นตัวเลขที่ตอกย้ำความรุนแรงของปัญหาเนี่ยภายในประเทศไทยตัวเลขนี้สำรวจคนจำนวนเกือบ เจ็ดพัน คนตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปี
สิ่งที่ผมไปหามาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเดียวกับคุณมาร์คเลยแต่ว่าอันนี้จะจำแนกแบบอย่างละเอียด
อืม
ว่าทำไมคนไทยเนี่ยส่วนมากถึงถูกหลอกจาก call center เพราะอะไรโดยมันแบ่งเป็นแปดข้อหลักๆดังนี้เพื่อนๆที่ฟังอยู่ก็
อืม
ดอกจันไว้เลยช่วงนี้เอาปากกามาวงเลย มีประโยชน์มากโดยเหตุผลที่คนไทยถูก
อืม
call center หลอกเนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นเก้าข้อหลักๆนะเพื่อนๆหนึ่งเลยเนี่ยก็คือคนไทยอ่ะเชื่อคนง่ายแล้วก็โดนหลอกง่ายจริงไหมอันนี้เพื่อนๆก็ลองตอบตัวเองดูสองคนไทยเนี่ยสนใจของถูกผลตอบแทนสูงในเวลาสั้นแบบไม่สมเหตุสมผลอันนี้นึกถึงบิตคอยน์เลย
อืม
สามคนไทยเนี่ยทำตามเพื่อนฝูงและคนในกลุ่มก็คือเห็นเพื่อนทำอะไรก็อยากทำบ้างอืมอ่ามันคือคำว่าโฟโม่โกตกขบวนเนาะ
อ่าเพื่อนเจ็บเราก็เจ็บเหมือนกัน อืมอืม อ่า
สี่ขาดความรู้ด้านการบริหารและการจัดการการเงินและการลงทุน
อ่าซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่เออมันน่าจะเข้าไม่ถึงทุกคนจริงๆแหละ
อืมอืมอืม
ด้วยความที่ประเทศไทยของเราไม่ได้สอนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอะเนาะ
ใช่ห้าก็คือไม่หาข้อมูลแล้วก็ขาดการตรวจสอบและการพิสูจน์ก็คือเหมือนทำทำไปเลยอืม
อ่า ก็เหมือนที่เขาบอกแหละว่าเราอ่านกันไม่เกินแปดบรรทัดอยู่แล้วมันจริงๆมันควรจะอ่านทั้งหมดเพื่อให้ป้องกันตัวเองได้
อ่าใช่ จริงๆข้อห้าเนี่ยสรุปเป็นคำเดียวเลยก็คือคำว่าประมาท
อืม
หกก็คือขาดการใช้เหตุผลและการคิดพิจารณาก็คือคล้ายๆข้อห้าเลยอันนี้
อืม
เจ็ดไม่รู้กฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการเงินและการลงทุนแปดไม่เรียนรู้บทเรียนลักษณะนี้จากกรณีคนอื่นหรือที่ก่อนหน้านี้ถูกหลอกซ้ำรอยจริงๆข้อแปดเนี่ยก็เป็นข้อที่ผมคิดว่ามันเข้าใจได้ทั้งสองฝ่ายนะเพราะว่า ก็ต้องบอกว่า call center เนี่ยเขาก็คิดกลอุบายใหม่ๆมาเรื่อยๆเนาะถ้าอันเก่ามันหลอกไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็จะมีอันใหม่มาแทนเรื่อยๆและข้อสุดท้ายก็คือไม่ฟังคำเตือนจากผู้อื่นหรือคนรอบข้าง
อืม อืมข้อเนี้ยผมให้ บี สอง เลย
อ่าจริงๆ
บอกว่าให้นอนไม่นอนเนี่ย
อืม <laughs> เก้าข้อก็มีประมาณดังนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ในชีวิตดูผมว่ามันจะช่วยขึ้นได้มากและต่อไปเนี่ยผมก็อยากจะมาแชร์สิ่งที่ผมโดนมากับตัวก็คือจาก call center ให้เพื่อนๆฟังนั่นเอง
อ่ะบีสองโดนหลอกด้วยใช่ไหม
เคยโดน
เคยโดนเหรอ
เรียกได้ว่าถลำลึกเลยอ่า
Gen Z ตัวเลขตัวเลขงั้นตัวเลขนี้เริ่มมีนัยยะแล้วว่าเออขนาด
ใช่ใช่
Gen Z ก็โดนหลอกเยอะเนี่ย
เออผมก็แปลกใจเว้ยผมว่าผมคงแบบ ขาดข้อใดข้อหนึ่งในเก้าข้อนี้ไป
อาจจะขาดทุกข้อนะ
<laughs> คุยกันเป็นชั่วโมงเลย call center เนี่ย
อ่าคุยยังกับแฟน
<laughs> แต่เป็นผู้ชายนะ
ตอนนี้ยังโสด
อ่าใช่ครับใช่ครับอืมก็เรื่องจริงๆก็คล้ายๆคุณชาลอตเลยก็คือมีเบอร์โทรมาเป็นเบอร์สิบตัวเนี่ยแหละคือมันไม่ได้ดูแปลกบวกหกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
ตอนนี้ยังโสดนะครับ เป็นผู้ชาย อืม อ่ะมันเหมือนเบอร์ของคนที่แบบว่าอยู่ในสำนักงานหรือว่าเป็นองค์กรอะไรสักอย่างโทรมาคนตามนั้นอ่ะ
ปกติ อืม อ่าใช่ ก็โทรมาแล้วก็บอกว่าผมเนี่ยถูกเอาบัญชีเนี่ยไปแอบอ้างในการฟอกเงิน
อืม
แล้วถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าสะดวกมาแจ้งความที่จังหวัดอู่ทองไหม ผมอยู่สมุทรสาคร
อู่ทองมันมีจังหวัดนี้ด้วยเหรอ
มีสิพระเจ้าอู่ทองไง
เขามีแต่อ่างทอง
เออว่ะเออ
เออ ไอ้นี่อ่ะ
อืม ซึ่งต่อมาเนี่ยก็พล็อตเดียวคุณชาลอตเลยเขาก็ให้ผมเนี่ยพิสูจน์ความบริสุทธิ์เพื่อให้ผมเนี่ยเปลี่ยนจากสถานะผู้ต้องสงสัยเป็นเหยื่อโดยการให้ผมเนี่ย บอกเลขบัญชีเขาอืมอันนี้อาจจะ
อืม
ต่างจากคุณชาลอตหน่อย
อ่าใช่เพราะอันนั้นคือให้โอนเลย
ใช่ของผมเนี่ยเขาจะเข้ามาเช็คซึ่งผมอะเชื่อป่ะผมเล่าให้ฟังผมบอกนะ แต่ว่าบอกไม่ตรงไปสามตัว
อ้าว
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
อ่าเพราะข่าวมันก็เริ่มแพร่แล้วว่ามันมีคอลเซ็นเตอร์
ก็เลย ก็เลยบอกไปอย่างนั้น คือคือต้องบอกว่าตอนนั้นนะคิดเองเล่นๆว่าแบบ เอ้ยถ้ามันเข้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยไปแก้ตัวว่าแบบผมจำผิดครับผมแบบร้อนรนอะไรอย่างนี้
คือถ้าเป็นทุกคนอ่ะช่วงแรกๆอ่ะมันก็ไม่รู้กลวิธีการจริงๆอ่าใช่มันเลยทำให้กลายเป็นว่าใครโทรอะไรมาเชื่อหมด
ใช่ใช่ ผมในช่วงแรกๆเลย ผมอ่ะคุยไปถึงขั้นเปิดกล้องคุยกับ เอ ไอ Deepfake เลยนะเป็นรูปตำรวจเลยเชื่อไหมเขาส่งเอกสารที่มันมีชื่อผมจริงๆด้วยนะลายเซ็นปลอมเต็มเลย
อืม อ๋อเอาจริงเขาเอาชื่อเอาเบอร์พวกเรามาจากไหนอันนี้สงสัยกันไหม
ผมเคยไปถามในพันทิปมานะเขาบอกว่าส่วนใหญ่มาจากพวกแบบ คนในขนส่งขาย
โห เดี๋ยวไอ้งี้ประเทศเรามันก็ดูเหมือนเป็นประเทศที่แบบมีการคอร์รัปชันเป็นประเทศมิจฉาชีพปะเนี่ย
เออมันมีอย่างนี้อยู่จริงๆเว้ยคุณมาร์คแต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าทุกที่นะ
อืม เออเนาะถ้าเกิดไม่ใช่ เขตหรือสำนักงานที่จะมีทะเบียนบ้านของเราอยู่เนี่ยมันก็คงจะต้องเป็นบริษัทขนส่ง
อืม
ทั้งเอกชนและรัฐบาลหรือบริษัทอื่นๆที่เราจำเป็นจะต้องเอาที่อยู่เอาเบอร์เอาหน้าหล่อๆ ไปวางไว้ที่นั่น
เออ ต้องขอร้องเลยว่าหยุดทำแบบนี้ผมเกือบโดนแล้วนะตอนนั้นน่ะ
อ่าโอเค ใช่แต่มันก็เป็นปัญหาที่มันไม่ได้เกิดขึ้นที่ตัวองค์กรอ่ะมันก็ไปเกิดขึ้นกับคนในองค์กรมากกว่าที่มีการลักลอบนำข้อมูลนี้ไปให้กับมิจฉาชีพ
อืม แต่ผมขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงเรื่องของผมอะที่โดนอะคือตอนนั้นอะเขาก็ส่งเอกสารมาใช่ไหมผมก็เชื่อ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 จนสุดท้ายอะรู้ไหมมันจบยังไง
ยังไง
พ่อผม
พ่อ
เปิดประตูเข้ามา ไปกินข้าวไหมลูกเอ้ยไปกินข้าวด้วยกันไหมลูก ผมก็แบบครับแล้วพ่อถามว่าคุยกับใครอยู่เพราะตอนนั้นนะเปิดกล้องเห็นชุดตำรวจอยู่อืม
อ๋อโอเค
ผมก็หันไปบอกว่าแบบ ไม่รู้พ่อเขาบอกว่าบัญชีไปโดนไปฟอกเงินอะไรเงี้ยพ่อบอกไม่ใช่แล้ว
โอ้ยพ่อเป็นพระเอกขี่
อืม อืม
ลาขาวมาเลย
<laughs> หมาขาว
โอเคใช่ใช่เท่ๆหน่อย
อ่า คือสรุปว่ากลายเป็น baby boomer ต้องมาช่วย Gen Z
อ่า
แทนที่เป็นผมจะไปช่วยพ่อนะ
แล้วหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยบีสองได้ไปแจ้งความหรืออะไรไหมครับ
เออผมไม่ได้ไปแจ้งความอะไรเลยแต่ว่าเป็นการแบบเล่าให้เพื่อนฟังแชร์ให้เพื่อนฟังมากกว่าถ้ามี dialogue ประมาณนี้เนี่ย รีบวางสายไปเลยอย่าไป
แต่โอเคมันด้วยความที่มันยังไม่เกิดความเสียหายก็เลยไม่ได้แจ้งความแต่บอกไว้เลยบอกไว้ตรงนี้เลยนะทุกคนว่าถ้าเกิดเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยให้รีบแจ้ง
อืม
เพราะเบอร์โทรศัพท์ตรงเนี้ยถ้าเกิดแจ้งเข้าไปแล้วเขาก็จะนำไปดำเนินการต่อเพื่อยกเลิกเบอร์แล้วก็นำจับสำหรับผู้เสียหายคนอื่นๆที่อาจจะโดนไปก่อนเราหรือหลังจากนี้
ใช่ คือต้องบอกว่าถ้าใครโดน call center ในกรณีอะไรแบบนี้เนี่ยโทรไปเบอร์นี่เลยหนึ่งสี่สี่หนึ่งเขามีคนพร้อมรับสายยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อ
อืมเผื่อเขาจะช่วยเราได้เป็นของหน่วยงานรัฐ
โอเค จากที่ฟังประสบการณ์ของ บี สอง มาแล้วเนี่ยมองเห็น pattern วิธีการที่มิจฉาชีพใช้หลอกคนไทยอยู่นะผมลองสรุปมาสั้นๆเลยคุยกันแล้วสองคนมันจะมีประมาณสามวิธีเนี่ยสรุปง่ายๆเลยคือรักโลภและเร่ง นี่คือวิธีการที่มิจฉาชีพใช้หลอกของเราอย่างแรกเลยรัก
หลอกให้รักเหรอ
ถูกต้อง
โอเค
อ่ามันคือการที่สร้างความเชื่อใจแล้วกันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนหรือไม่จำเป็นจะต้องเป็นครอบครัวหรือว่าคนรู้จักแค่มาสร้างความเชื่อใจระหว่างกันเนี่ยมันทำให้เหยื่อเนี่ยสามารถโดนหลอกได้ง่าย
อืม ใช่ก็เชื่อใจว่าคนเนี้ยหวังดีกับเราแล้วก็
อ่าใช่มันคือวิธีการที่มิจฉาชีพใช้ก็คือเหมือนแบบมาทำเป็นตีสนิทมาช่วยนู่นนี่นั่นทำให้เราชอบเขาเราก็ เชื่อใจเขาไปหมดเลย
ส่วนใหญ่เนี่ยผมเคยได้ยินมาว่านกต่อเนี่ยจะเป็นผู้หญิงแล้วไปหลอกผู้ชายเรื่องเนี้ยอืมเรื่อง
ใช่ อย่าง บี สอง เนี่ยเป็นผู้ชายที่ไปหลอกผู้หญิง
<laughs> ไม่เกี่ยวคนละเรื่องกัน
ต่อมาก็คือความโลภความโลภเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบมาจากปัจจัยภายนอกอย่างเช่นเศรษฐกิจก็ได้นะอันนี้เราค่อยคุยกันต่อจากนี้แต่ว่า
อืม
ความโลภเนี่ยมันก็มาในวิธีการของมิจฉาชีพเช่นหลอกลงทุน
อืม
อ่ะหลอกลงทุนเนี่ยว่าเอ้ยจ่ายเงินเท่านี้ เราก็จะได้คืนมาเท่านี้อย่างเช่นเคสแม่มณีที่มีการให้โอนเงินไปแล้วก็ส่งเงินคืนกลับมาอ่ะอันนี้มันก็เป็นวิธีการหนึ่ง
คือผมว่านะส่วนมากอะแรกๆอะได้จริง
อ่ะ
ทำให้เชื่อใจก่อน
ใช่แต่หรือหรือจริงๆมีเคสหนึ่งที่ใช้วิธีการเดียวกันเหมือนกันก็คือเคสเดียคอนพวกเราก็ทำคลิปแล้วเหมือนกันตามไปดูกันได้ยอดวิวไม่ค่อยขึ้นเลยช่วงนี้
อืม อืม โอ้โหเศร้า
แล้ววิธีสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นวิธีที่มิจฉาชีพใช้แล้วได้ผลมากที่สุดนั่นก็คือวิธีการเร่งลองมองย้อนกลับไปที่เคสที่
อืม
บี สอง โดน
อืม
มันก็จะเป็นการที่บอกว่า บี สอง ต้องรีบไปเคลียร์คดีนะที่จังหวัดอู่ทอง
เดี๋ยวอ่างทองปะเนี่ย
อ่างทองนี่อ่ะ
อ่างทองอืม
มันก็ต้องการเร่งให้ บี สอง เนี่ยไปที่นู่น ถ้า บี สอง ไปไม่ได้ โอนเงินไปสิ
ผมว่าเรื่องเนี้ยคีย์มันคือการที่ให้เราอ่ะตัดสินใจในระยะเวลาที่สั้นมากๆอืม
อืม อ่ะ อันนี้มันก็เป็นสามรอเรือที่เรามองว่าเป็นวิธีที่มิจฉาชีพใช้ในการหลอกคนไทย แล้วมันยังมีปัจจัยภายนอกที่ส่งผลให้คนไทยเราถูกหลอกได้ง่ายด้วย แล้วมีเคสนี้เกิดขึ้นมาบ่อยๆ
อืม
อ่ะในมุมมองของพวกผมเลยคือ อย่างแรกเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเกี่ยวกับประเด็นของเรื่องเศรษฐกิจด้วย เศรษฐกิจของไทยเราช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างย่ำแย่นะ
ย่ำแย่ดิ่งลงทุกปีอ่ะอืม
ทุก อ่ะทุกอย่างแพงหมดยกเว้นเงินเดือน
อ่าใช่
ใช่
<laughs> สวนทางอืม
ทีเนี้ย อืม คนเราพอเงินเดือนไม่พอค่าใช้จ่ายแพงขึ้นทำยังไงล่ะ
ก็ต้องหาเงินเพิ่มสิ
หาเงินเพิ่มแล้วทุกคนทำงานต่างกัน อันนี้เราเข้าใจ ไม่ใช่ทุกคนที่จะไปทำธุรกิจที่ได้ชัวร์ๆอย่างเช่นค้าขาย
อืม
หรือทำธุรกิจส่งของง่ายๆอะไรเงี้ย คือไม่มีเวลาไปทำ การที่มีข้อเสนอว่ามาลงทุนกับเราสิ จะทำให้เงินของคุณเนี่ยเจริญงอกงามได้ เป็นใครใครจะไม่เอาในยุคข้าวของแพงแบบนี้
แถมมันกลายเป็น side job ด้วยเนาะที่ไม่ต้องใช้เวลาเยอะมาก
อืม
และประเด็นที่สองเนี่ยก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาและการอบรมนะคือผมต้องขอบอกก่อนว่าจริงๆผมต้องบอกว่าคนไทยอ่ะไม่ใช่ไม่ได้รับการศึกษานะแต่ว่ามันอาจจะบกพร่องบางจุดเท่านั้นซึ่งจุดที่บกพร่องเนี่ยผมมองไปถึงเรื่องการออมเงินผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับธนาคารโรงเรียนที่บังคับฝากอาทิตย์ละสิบยี่สิบบาทอะไรว่าไป
อ่ะ ผมออมได้ไม่เคยเกินสองเดือนเลยนะ
อืม ผมเหมือนกันเบิกมาใช้ก่อน
ใช่อยากซื้อของเล่น
อืม ซึ่งประเด็นเนี้ยผมคิดว่าจริงๆมันดีแล้วนะที่ทางโรงเรียนเนี่ยเขาสอนให้เราแบบรู้จักอดออมตั้งแต่เด็กๆเนาะแต่ว่าบางทีผมคิดว่ามันอาจจะบกพร่องไปบางจุดเขาไม่ได้สอนเรื่องการแบบต่อยอดการลงทุนว่าเช่นแบบเงินน่ะมันไม่ได้ได้มาง่ายๆอ่ะ
อืม อืม อ่าใช่
อืม
แล้วเงินก็เฟ้อตลอดเวลา ถ้าเราเก็บออมอย่างเดียวเนี่ย
ใช่
เราควรมีความรู้ที่จะบอกได้ว่า เฮ้ย เงินเฟ้อตลอดเวลาขนาดนี้ เงินออมที่เรามีไว้อะ มันก็ลดมูลค่าลงเรื่อยๆ ตามหลักของเศรษฐกิจทั่วไปตามปกติ
ใช่ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องวัฒนธรรมที่ผมได้กล่าวไปเมื่อก่อนหน้านี้อืมก็คือเก้าข้อนั่นแหละที่ให้เพื่อนๆเอาปากกามาวง
อืม ใช่
อืม
ทีเนี้ยเพื่อนๆอ่ะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างนะที่ทำให้คนไทยเราอ่ะถูกหลอกกันได้เรื่อยๆเลย
อืม
ดูจะมีแบบเคสเนี้ยเกิดขึ้นมาอีกเต็มไปหมดเลยนะ
หรือว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะกลยุทธ์ของ call center ใหม่ๆก็แชร์กันได้เนาะ
อืมใช่
อืม
แล้วอย่าง call center เนี่ยเหมือนจะเป็นปัญหาที่คาราคาซังมาหลายปีแล้วอ่ะแต่อย่างเคสคุณชาลอตนี้ก็สามารถจับได้ภายในวันต่อมานะ
แต่ประเด็นอืม
ไม่แน่ใจว่าทำไมมันเร็วจัง
ซึ่งผมอ่ะได้ไปศึกษาข้อมูลมาเขาบอกว่าประเทศไทยอ่ะปีที่ผ่านมามีเคสที่โดน call center หลอกแบบเสียเงินจริงๆนะ
อืม
สี่หมื่นเคส อาจจะฟังดูไม่เยอะนะ
อืม
ถ้าเทียบกับจำนวนประชากรนะ
อ่าใช่
แต่ว่าเงินที่มันสูญหายไปเนี่ย เชื่อไหมคุณมาร์ค เป็นหมื่นล้านเลย
โหยหมื่นล้านนี่เอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยอ่ะพูดงี้เหมือนเหมือนไปหลอกเขามาเลย
สุดท้ายเนี่ยก็อยากจะฝากเพื่อนๆว่าจริงๆผมเชื่อนะว่าเคสพวกนี้เนี่ยมันก็ยังไม่จบอ่ะ มันก็มีไปเรื่อยๆเนาะอืมเพราะ
อืมใช่ถ้ามันหายไปมันหายไปได้นานแล้วล่ะ
อืม ก็อยากจะฝากเพื่อนๆเนี่ย เรียกว่าอะไรอะ educate หรือว่ามันหาความรู้ใส่ตัวเรื่อยๆ
อ่ะแล้วไหนๆก็ฝากแล้วก็อยากฝากไปถึงหน่วยงานราชการว่าให้สามารถจัดการเคสนี้ได้เร็ว
อืม อืม ใช่ และอย่าลืมถ้าเพื่อนๆแบบโดนหลอกหรือว่ามีเคสอะไรอยากจะอัปเดตเนี่ย ก็โทรไปเบอร์หนึ่งสี่สี่หนึ่งได้นะ
ๆไอ้หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่เบอร์ของรัฐบาลใช่ไหม
ก็ใช่ครับ
อืมโอเคได้ได้ได้หนึ่งสี่สี่หนึ่งเพื่อนๆจำไว้
วันนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือว่าอยากจะแชร์อะไรก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้
อืมสำหรับวันนี้ผมมาร์คครับ
ผมบีครับ
ลากันไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ